พี่จะถามว่าลูกค้าที่ชื่อตุลยาเนี่ยใครเป็นคนดูแล
งานผมเองครับ
งานมีปัญหาแล้วครับผู้จัดการ
ทำดีมากเลยพี่ขอชม
ทำไมแกไม่พูดไปวะ
ช่างเหอะ
แกจะขยี้ฉันจมตีนเลยหรือไง ค่าอาหารทั้งหมด1,200หารกัน4คนก็ ตกคนละ300อ่ะ
ไอ้นัท แกคิดผิดหรือเปล่าต้องหาร3คนสิ
3คนอะไรของแกวะนี่ก็1 2 3 4ไง
นี่แกนับเด็กด้วยเหรอ ล้อเล่นหรือเปล่าวะเนี่ย
กินกัน4คนเนี่ยเห็นปะฉันผิดตรงไหนวะ
แต่ต้นหอมกินแค่ข้าวผัดเองนะ เด็กกินแค่ไม่กี่อย่างมันสมควรคิดเหรอวะ
ไม่กี่อย่างตรงไหนของแกฉันเห็นว่าฝนเนี่ยตักให้ลูกทุกอย่างเลย
แต่เด็กมันก็กินได้ไม่เยอะไหมล่ะ
ไม่เป็นไรกันเดี๋ยวฉันจ่าย600ก็ได้
ไม่ต้องฝนเดี๋ยวของแกกับลูกอ่ะ ฉันออกให้เอง
เอ้าแล้วฉันน่ะ
แกก็เอามาดิ300เดี๋ยวที่เหลือฉันออกให้เอง
กัน ไม่เป็นไรแก
ขอบคุณนะคะนะกัน
จ้ะ เอามาดิ300
เอ๊ะฉันมีแค่280อ่ะอีก20ออกให้ด้วยแล้วกัน
อะไรคะ
ฉันกลับก่อนนะเว้ย
สวัสดีค่ะ
อ้าวฝน ไอ้นัทอะ
กลับไปเล่า ฉันว่าวันหลังฉันฝากลูกไว้กับสามีดีกว่า พามาด้วยแล้วลำบากใจอ่ะ
เฮ้ยมันไม่เป็นไรเลยฝน จริงๆไอ้นัทมันไม่สมควรคิดแบบนั้นด้วยซ้ำ แล้วอาหารที่มันสั่งกลับบ้านอ่ะ มันก็คิดรวมด้วย เท่ากับว่าเราหารให้มันด้วย
ฉันพูดไม่ออกเลยอะแต่ฉันว่าวันหลัง ฉันไม่พาลูกมาด้วยจะดีกว่า
นี่มันไม่ใช่ความผิดของแกกับลูกเลยนะ ต่อไปเราก็แค่ ไม่ต้องไปกับไอ้นัทมันก็พอ
อืม งั้นเดี๋ยวของฉันกับลูกฉันโอนให้นะแกไม่ต้องเลี้ยงหรอก
เฮ้ยฉันไม่เอา ถือว่าฉันเลี้ยงหลานแล้วกันนานๆเจอกันทีอะ
ขอบใจนะกัน
ไป กลับบ้านกันดีกว่า
อ่ะ นี่ของที่แกฝากฉันซื้อ440 บาท ไป
ใจนะ เอาไปเลยไม่ต้องทอน
แกให้ฉัน60 บาทเองเหรอวะ
ก็ใช่ไงถือเป็นค่าที่แกไปซื้อให้เมื่อวานแกก็ไปเดินห้างอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ฉันถามว่า60 บาทเองเหรอ
เองเหรอ
เออเวลาฉันเติมน้ำมันนี่ฉันไม่ได้เติมแค่60 บาทนะเว้ยฉันเติมทีละเป็นพันเลย
แกจะบอกว่าแกเติมน้ำมันเต็มถังเพื่อไปซื้อของให้ฉันชิ้นหนึ่งอะนะ
ถึงแม้ว่าฉันจะไปเดินห้างพอดีเนี่ย แต่ใช่ว่าฉันจะมีเวลาเหลือเฟือไปเอาของให้แกนะเว้ยฉันต้องสละเวลา
เออโอเคโอเค อีก100โอเคไหม
ขอบใจแล้วโอกาสหน้าเนี่ย ใช้บริการใหม่ได้นะเว้ย
สวัสดีจ้ะทุกคน
สวัสดีครับผู้จัดการ
สวัสดีครับ
พี่จะมาถามว่าใครดูแลลูกค้าที่ชื่อวิษณุสัน พอดีว่าพี่จะชมว่าทำงานได้ดีมากเลยนะเพราะลูกค้าขอต่อสัญญาแล้วก็สั่งซื้อสินค้าเพิ่มด้วย
ผู้จัดการครับ <laughs> งานนี้เนี่ยงานผมเองครับและผมก็ทำคนเดียวด้วยนะครับผู้จัดการ
ทำดีมากเลยพี่ขอชม
ขอบคุณมากเลยครับ
ทำไมแกไม่พูดไปวะว่าแกเป็นคนช่วยมันอะ ก็เป็นเพราะแกไม่ใช่หรอที่ไปช่วยพูดกับลูกค้าเขาถึงได้เซ็นสัญญาต่อให้อ่ะ
ฉันจะขัดมันก็กระไรอยู่อะฝน ช่างเหอะ แบบไหนบริษัทก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนี่
เฮ้ยไม่ได้ดิมันมีผลต่อการประเมินโบนัสนะเว้ย ทีหลังอ่ะแกก็ไม่ต้องช่วยมันแล้ว
สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะนากัน
อ้าว แล้วพ่อล่ะลูก
พ่อบอกให้มาหาแม่ก่อน พ่อจะพาย่าไปหาเพื่อนค่ะ
นั่งสิลูก
ไงอะเราเรียนเป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้มีสอบวิชาภาษาอังกฤษด้วย หนูได้เต็มเลยนะคะ
โอ้โห เก่งมากเลย งั้นวันนี้เดี๋ยวนะกันเลี้ยงข้าวต้นหอมเอง
เย
เฮ้ยการแกไม่ต้องหรอกเลี้ยงอีกแล้ว
้
ไม่เป็นไรหรอก ถือว่าให้รางวัลหลาน โอเคไหม ต้นหอมสั่งเต็มที่เลยนะ เดี๋ยวนะกันเลี้ยงจริงๆ <laughs> การเลือกให้ก่อนนะต้นหอมอยากกินอะไรดี การเลือกของชอบให้เลยดีกว่า
ไอ้กัน นี่ เมื่อกี้เนี่ยฉันได้ยินว่าแกจะเลี้ยงพอดีเลยเว้ยฉันหิวพอดีเพื่อน นี่งั้นฉันสั่งเลยนะ แล้วอย่าลืมนะเว้ยแกพูดแล้วว่าเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงนะ น่ากินหมดเลยวะ
ต้นหอมกินอะไรลูก
เดี๋ยวเอาข้าวผัดจานเดียวก็ได้ค่ะ
สเต็กปลาแซลมอนก็น่ากิน ข้าวปลาสบะด้วยดีกว่า
ต้องแก้อันนี้เปล่าวะ
อ๋อใช่ใช่ใช่น่าจะแก้ตรงนี้แหละ เลยโยกมาใส่ตรงนี้
เออ
ไอ้กัน แกช่วยดูงานลูกค้ารายนี้ฉันหน่อยสิวะ
งานฉันยุ่งอ่ะ แกทำเองเถอะ
แล้วก็
แล้วเดี๋ยวมาดูตรงเนี้ย
อือฮะ
ที่ต้องแก้
เออ
สวัสดีจ้ะทุกคน
สวัสดีครับผู้จัดการ
พี่จะถามว่าลูกค้าที่ชื่อตุลยาเนี่ยใครเป็นคนดูแล ว่าไง ตกลงของใครทำไมเงียบ
งานมีปัญหาแล้วครับผู้จัดการ
เปล่าหรอก พี่แค่จะมาชมว่าทำงานได้ดีมาก เสร็จเร็ว แถมยังผลิตสินค้าได้ดีด้วย
โอ้โห ผู้จัดการครับงานนี้เนี่ยงานผมเองครับและผมก็ทำคนเดียวทุกขั้นตอนเลยครับผู้จัดการ
งานนี้มันทำเองจริงนะ ฉันไม่ว่างช่วย
อ๋อ
นี่ถ้าฉันไม่บอกว่าทำงานดี เธอก็คงจะไม่ยอมรับสินะ งานนี้มีปัญหา คุณสั่งสินค้าผิดจาก1ชิ้นเป็น1โหล ฉันเคยบอกแล้วใช่ไหม ว่าสินค้าตัวนี้มันสั่งผลิตไม่ยาก แต่ต้องมีความระมัดระวัง เพราะมีความเสียหายสูง และนี่ก็ไม่ใช่ความผิดพลาดครั้งแรก
คือว่าผม
และนโยบายบริษัท ต้องหักเงินเดือน 10% จากความเสียหายของสินค้าทั้งหมด และความเสียหายครั้งนี้อยู่ที่ 60,000 บาท เพราะฉะนั้น คุณต้องจ่าย 6,000 บาท บริษัทจะหักจากเงินเดือนของคุณ 1,000 บาท เป็นจำนวน 6 เดือน
ผู้จัดการครับคือจริงๆแล้วงานนี้เนี่ยทำกัน3คนนะครับไอ้การกับไอ้ฝนก็มันทำด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้จัดการต้องหาร3เลยครับนี่หารหมดเลย
เดี๋ยวนะนัท แกจะโยนมาแบบนี้ได้ยังไง นี่แกเป็นคนยังไงกันวะ ตอนทำงานทำกับพวกเราแต่เอาหน้าคนเดียวได้ค่าคอมอยู่คนเดียว แต่พอเกิดปัญหาผิดพลาดขึ้นมา จะมาให้พวกเราช่วยหาน่ะเหรอ ฮะ
กันใจเย็นๆ
ที่ผ่านมา ฉันพยายามมองผ่านเรื่องที่แกเป็นคนมีนิสัยใจแคบเห็นแก่ตัวไม่เอามาปนกับเรื่องงาน แต่ทำไมวะ ทำไมต้องจ้องจะเอาเปรียบพวกฉันด้วย
นี่มีปัญหาในการทำงานตลอดเลยเหรอ
คือ มีหลายรอบอะค่ะที่กันอะเขาช่วยนัดทำงานแต่นัทก็เคลมว่าทำเองคนเดียวทั้งหมดแล้วก็เอาค่าคอมไปคนเดียว
ไอ้กัน ฉันเพื่อนแกนะเว้ยแกจะขยี้ฉันจมตีนเลยหรือไง
ฉันอยากให้แกรับผิดชอบในสิ่งที่แกทำผิดพลาดบ้างเพราะบริษัทก็เสียหายจริง ดีแค่ไหนแล้วที่เขาไม่เก็บยอดเต็มอ่ะ
แล้วอีกอย่างนะ รอบที่แล้วที่พลาดก็งานแกพวกเราก็ช่วยหารครั้งนี้ก็ยังทำผิดอีก
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าแกไม่ใช่คนนิสัยแบบนี้ รอบนี้ ฉันกับฝนก็อาจจะช่วยหารอยู่ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราเป็นเพื่อนกันไง แต่ในเมื่อแกเป็นคนที่มีนิสัยแบบนี้ ก็รับผิดชอบไปเองแล้วกัน
ว่าไงนัท ยังจะโยนความผิดให้คนอื่นอีกไหม ฉันรู้นะว่าการทำงานเนี่ยมันสามารถผิดพลาดกันได้ แต่ดูแล้วคุณไม่ได้เรียนรู้จากการผิดพลาดนี้เลย แถมยังเห็นแก่ตัว โยนความผิดให้กับเพื่อนที่เขาคอยช่วยเหลือคุณตลอด แบบนี้มันใช้ไม่ได้นะ ลองคิดกลับกันดูนะ ว่าถ้างานนี้ไม่ใช่ความผิดพลาดของคุณ แล้วคุณจะยอมช่วยเพื่อนหารไหม
หนูซื้อขนมมาขอบคุณคุณน้าที่เลี้ยงหนูมาตลอดค่ะ
ขอบคุณนะต้นหอม
ค่ะ
แกว่า มันจะคิดได้ไหม
ไม่รู้สิ เมื่อเช้าเจอที่หน้าบริษัท มันก็ไม่มองหน้าฉัน ก็คงจะ โกรธฉันกับแกไปแล้วแหละ
สวัสดีค่ะนานัทหนูซื้อขนมมาฝากค่ะ แล้วไม่ไปนั่งด้วยกันเหรอคะ
คือ ฉันละอายใจอะ ฉันมามองย้อนดู ที่ฉันเคยเอาเปรียบเด็กอะ
ลูกสาวฉันนะเขาไม่คิดอะไรหรอก ฉันสอนให้เขาเข้าใจว่าแกอะไม่ได้เป็นคนไม่ดี
ฉันขอโทษนะ ฉันมาคิดดูแล้ว ฉันมันแย่มากๆจริงๆอะ
ถ้าคิดได้แล้วก็ปรับปรุงตัว พวกฉันน่ะไม่ได้ติดใจอะไรหรอก นะ ไปนั่งด้วยกันสิ
ไม่เป็นไรอะ นะขอโทษนะต้นหอม แล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับของฝากด้วยนะ ไว้มีโอกาสเนี่ย น่าจะเลี้ยงต้นหอมบ้างนะ
แม่ไม่รู้นะเนี่ยว่าหนูซื้อมาให้นานัทเขาด้วย
งั้นไปสั่งอาหารกินกัน
งั้นเดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยงแกเอง เดี๋ยวสามีฉันมาด้วย
โอเค ตามนั้น นักการแกะกินเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
รีบเหรอ
งั้นนักการแกะกินที่บ้านดีกว่า
ได้ค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งนะลูก
ค่ะ
หัดเข้าอกเข้าใจผู้อื่นเพื่อละลายความเห็นแก่ตัวในใจก่อนที่มันจะสายเกินไป และไม่มีใครที่จะให้ใจอีก เพราะไม่มีใครหรอกที่อยากมีมิตรที่เห็นแก่ตัว ไอ้นัท แกคิดผิดหรือเปล่าต้องถาม
พี่กรันนะ5 4 3 2
แต่ต้นหอมกินแค่ไม่กี่อย่างเองนะ แต่ต้นหอมกินแค่ข้าวผัดเอามานะ
5อ่ะโดโดพูดใหม่5
เขาอะไรเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
และนโยบายบริษัท
เอาใหม่ไหม
อะไรอ่ะ
เอาใหม่ไหมบุ๊
ดีแค่ไหน ที่เขาไม่คิดอะไรวะ
ที่เขาไม่เก็บยอดเต็ม
เก็บยอดเต็ม
เมื่อกี้ลิ้นรัวมากแต่ดูแล้ว คุณไม่ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นเลย แถมยังเห็นแก่ตัว
เอาเปรียบเพื่อนที่คอยช่วยมาตลอด
แถมยังเห็นแก่ตัวและเอาเปรียบเพื่อนที่คอยช่วยเหลือมาตลอด
ฝน
เหรอ
แม่ไม่รู้นะเนี่ย
เออ